สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณปอนสวัสดีค่ะคุณภูวินสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้โห
นายไทยรักปอนด์ภูวินส่งเสียงดังมากๆดังมากๆอยู่กับเราตรงนี้พี่ปอนพี่ภูวินเดี๋ยวให้ทักทายผู้บริหารของเรานะคะพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็แฟนคลับเชิญครับ
คนเยอะ
ครับผมสวัสดีพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็ ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับโอ้แล้ววันนี้ตื่นเต้นได้มาเจอทุกคนเนี่ยเพิ่งจบวาเลนไทน์ก็ได้มาเจอกันเลยเนี่ย
ครับ
มาส่งมอบความรักแล้วกัน
แล้วเรามีกันตั้งศักดิ์ยืนเธอจะบอกว่าวันวาเลนไทน์ได้ไงเมื่อวานนี้เงียบมากซุ่มซ้อมอะไรกันอยู่หรือเปล่าทำอะไรกันอยู่จ๊ะ
เอาทำงานเนี่ยครับผม
ทำงานนะเมื่อวานทำงาน
อ้าว
แต่ทุกคนเขามีการมีงานทำนะครับเพราะว่าเป็นวันธรรมดาครับผม
ใช่ เมื่อวานเป็นธรรมดา
อ้าว
แต่ คืออย่างที่ผมบอกไปครับทุกวันเป็นวาเลนไทน์สำหรับผมอยู่แล้ว
อุ๊ย
อะไรนะ
อย่าลืมหรือว่าคุณกำลังเก็บวันที่ 14 กุมภาไว้ให้กับVASELINEวันนี้
แน่นอนนะนี่เรามาเพื่อแบบเนี่ยแฟนๆมาเยอะเลยนะใช่ไหม
อ้าว
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ครับผมสวัสดีจ้า
นะฮะนะฮะพอจะเดากันได้แล้วอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูกันสักทีว่าวันนี้มีโพลไหนกันมาบ้างอ่ะใครโพลแม่ ไหนโพลแม่ดังกว่านี้ อ่ะใครโพลแฟน
โอ้โหดังเชียวนะ
แรงนะ
ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ that's right that's right
แรงนะอันไหนโพลแฟนโพลแฟน
yeah yeah yeah
ก็ลูกเราเป็นลูกที่น่ารักจริงๆนะคะเป็นแฟนแต่ว่าวันนี้มาดูว่าจะเป็นลูกบอลหรือว่าเป็นลูกภูดีนะคะ
ครับ
ครับ
ลูกอะไรนะ เราเลี้ยงเขาได้แค่ตัวจริงๆใจบางทีเลี้ยงไม่ได้นะคะเกิดอะไรขึ้นคะวันนั้นแบบภูวินจากราชมังเราไปบรรทัดทองได้ยังไงคะ
อ๋อ ครับ
ไม่เอ๊ะอันนี้เกี่ยวอะไรกับVASELINEนะ
คุยกัน
อ๋ออยากคุยก่อนเหรอยังไงดีอ่ะยังไงดี
ไง คุยกันดีว่าเพราะว่าจะบอกว่าทั้งสองคนนี้ทำงานเต็มที่นะคะเล่นเต็มที่เราจะได้มาดูว่าแบบเฮ้ยเวลาเขาเต็มที่แบบนี้แล้วเวลาดูแลผิวอะคุณทำยังไงแต่ก่อนที่จะไปเรื่องของการดูแล
ครับ อ่า
คุยกันสักหน่อยว่า ตอนที่แบบไป
อ่า
hang out ไปอยู่ข้างนอกอย่างนี้จากราชมังมาบรรทัดทองใกล้ๆ
ไงดีให้ผมเล่าหรือคุณเล่าคุณเล่าอ่ะคุณเล่า
ไม่ได้ เอาผมเล่าก็ได้คือไม่ได้มีอะไรเลยบังเอิญคือ
ค่ะ
ผมอ่ะนัดเพื่อนกินข้าวแถวสยามครับผม
ค่ะ
แล้วก็เห็นว่าเขามีไอ้
ร้านเฟล็กซ์ของ
Flex
จัสเปอร์ใช่
ใช่ Flex พอดีก็เลยโทรไปหาพวก Jasper ว่าแบบเฮ้ยยังอยู่แถวนี้อยู่ไหมเพราะว่าพวกเพื่อนๆผมกลับแล้ว
ค่ะ อ่า อ่าฮะ
ก็เลย
อ่า
แวะไปหาไปเจอกันนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่ได้มีอะไรเลยครับผม
ค่ะ ไม่มีอะไรเลย
ครับ
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
หรอ
จ้า
ถูกอะไรนะถูกอะไรนะคะลูก
ถูกใจไหมคะ
ระหว่างดูแลผิวกับดูแลคนข้างๆอะไรง่ายกว่ากันคะ
โอ้
โอ้
ผมว่าคนข้างๆผมน่าจะดูแลตัวเองได้นะ
โอ้
เก่งอยู่แล้ว
แต่ว่าผิวเนี่ยไม่มีใครมาช่วยดูแลนอกจากตัวเองนะครับ
ว้าเนื้อที่เราบอกว่าเป็นเซรั่ม burst อย่างที่เราบอกไปเนี่ย คือมันแตกตัวเป็นน้ำจริงๆนะคะแฟนๆท่านี้อ่ะเดี๋ยวไปทาด้านตรงกลางแล้วกันที่รัก ไปทาตรงกลางแล้วกันที่รักนี่ นะคะ
นี่ เป็นไงเนื้อบางเบาผมได้ยินมาว่าเนื้อซึมไวมากด้วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งสามารถใช้ได้ทั้งวันถ้าเกิดรู้สึกว่าผิวแห้งหรือว่ารู้สึกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเจอแสงแดดเยอะเพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าเขามีเหมือนกันแดดในตัวด้วย
ค่ะ
นี่ถ้าผมเป็นคุณทีนะผมซื้อนะ
ว้ายเบาหน่อยเบาหน่อยคุณพี่
เอา ซื้อวาสลีนนะ ใช้ดูหน่อยเหรอทายยังไงใช้
ทำยังไงทำยังไงชีเตอร์
หรือว่าพวกเธออยากจะทายพวกเรา หรือว่าเราทายให้เธอดี เพราะว่าทาแล้วผิวไบรท์กระจ่างใสนะบอกให้
โอ้ท้ายทุกคนในนี้นี่เราไม่ได้กลับบ้านเลยหมดเลย
นี่
ยาวจนถึงหน้ารถสี่นะ
เออ เชียร์ไทยเชียร์ไทยส่งเสียง นี่นี่ นี่หันหน้าหันออกไปให้แฟนๆได้เห็นค่ะหันออกไปทางนี้นะฮะหันไปทางนี้นะฮะหันไปทางหน้าทีวีของเรานะฮะหน้าเวทีเรานะฮะ หมุนนิดนึงไหมฮะหมุนนิดนึงไหมฮะ ใครชนะได้เลือกแนวเพลงนะใครชนะได้เลือกแนวเพลงนะ ได้ไหมภูวินหรือปอนปอนหรือภูวิน และคนชนะคือปอน เซ็กซี่ตลกหรือเดินแบบไปเลยลูกอะไรนะ ไม่ได้ยินเลย
เซ็กซี่เห็นบ่อยแล้วผมนะเลือกเองเดี๋ยวผมเลือกเอง ให้ผมเลือกเลยไหม
คุณเลือกได้
ผมเลือกเป็นคุณเดินแบบดีกว่านี่เดินไปหาแฟนๆความผิวก็ใสอ่ะ ของวาสลีนโชว์อะไรอะไร
นะฮะ
เอาเซ็กซี่เอาคุณเอาอะไรมา
คุณเป็นคนชนะคุณต้องเป็นคนเลือก คุณต้องเป็นคนเลือกพี่ปอนอย่าใจดี อย่าใจดี
ไม่โกรธฉันขอโทษ
ต้องเลือกแล้วค่ะพี่ปอน
ฉันเลือกเดินแบบ
ปอนเลือกเดินแบบได้ไหม ได้ไหม
เขาไม่สาใจเหรอ
ไม่ได้เฉย
แต่ไม่แน่นะเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทีมงานเลือกเพลงเดินแบบอะไรมาอย่าไว้ใจ organize เจ้านี้จริงๆนะคะ
เดินแบบเซ็กซี่นิดนึงได้ไหมอะไร ให้เจ้ากัน
โอเค อ่ะงั้นเชิญตรงนี้พี่มีแคทวอล์กให้กับเราตรงนี้มาลงโทษภูวินกับเพลงนี้ค่ะเดินแบบกับ VASELINE ไป
เดินไงวะ
ปอนเดินแบบยังไงนะเดินแบบยังไงนะต้องเดินแบบติดเซ็กซี่เหรอ
เดินยังไงเดินยังไง
ต้องเดินแบบ
เดินกับคุณทีเดินกับคุณที
เอาเป็นคุณที ทำตามค่ะทำตามดีกว่าค่ะภูวินทำตามภูวินทำตามค่ะ
เอามาโอเค
และนี่คือปอนด์ภูวิน
คุณดูเป็นจอยของผมอีกจอยจอย
แต่ที่สำคัญอย่าลืมนะครับผมวาสลีนนะครับผมกลูต้าไฮยาเซรั่มนะครับผมช่วยทุกคนได้แน่นอนกับแดดประเทศไทยนะครับ